สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำหนังสือที่มีความสำคัญมากในวงการแพทย์ และควรอยู่ในรายการหนังสือของนิสิตคณะแพทย์ทุกคน นั่นคือ Gray's Anatomy for Students หนังสือนี้เป็นแหล่งข้อมูลที่ได้รับความนิยมสูงสุด เพราะเป็นแหล่งข้อมูลที่เข้าใจง่ายและเหมาะสำหรับนิสิตแพทย์ Gray's Anatomy for Students เป็นหนังสือที่เรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุและผลของโรคที่อธิบายอย่างละเอียด ทำให้ทราบเกี่ยวกับโครงสร้างและฟังก์ชันของร่างกายมนุษย์ ไม่ว่าจะกำลังเริ่มต้นหรือกำลังศึกษาในระดับสูง หนังสือนี้เป็นคู่มือที่มีคุณค่าในการศึกษาและการเรียนรู้ในสาขาแพทย์ การวางแผนการเรียน การเตรียมสอบ หรือแม้แต่ในการสอนผู้อื่น หนังสือนี้จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมาก ขอให้สนุก เพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้และค้นคว้าในโลกแพทย์ของคุณค่ะ